อุ๊ย พระเอกซุปตาร์หลุดปากได้ฤกษ์แต่งหวานใจเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่กำลังจะถึงฝั่งสำหรับพระเอกชื่อดังหมาก ปริญ และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมสิริ ที่เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง สู่การเป็นว่าที่คู่ชีวิต ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติก ขอแฟนสาวแต่งงานทริปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี บอกเลยว่างานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก โดยล่าสุดวันที่ 6 สิงหาคม หมาก ปริญได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้นั้นได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเป็นช่วงกลางปีและปลายปีหน้า แต่ขอชัวร์ทุกอย่างแล้วจะบอกเลิกอีกที ที่แน่ๆไม่ได้จัดงานวันเดียว เจ้าตัวยังเอ่ยปากว่ายอมรับตื่นเต้นมาก และหลุดปากบอกเหลืออีกไม่กี่เดือนก็ถึงวันสำคัญ ซึ่งสาวคิมเบอร์ลี่เองนั้นดูรูปชุดแต่งงานทุกวันเลย